ค่ะ พี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้แม่นางตองอูก็อยู่ที่บ้านหนองไผ่นาดีนะคะ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น อยู่บ้านแม่นางตองอูเอง มื้อนี้พี่น้องค่ะ มาเบิ่งอาหารสุดชั้นยอดเยี่ยมเลย หากินแบบยาก ทอดแมงกอกค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยค่ะ แมงกอกเป็นแบบไหนพี่น้องอาจจะบ่ฮู้จักเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าแมงกอกเป็นแบบไหน เราจะไปดูกันค่ะ ว่าแมงกอกเป็นแบบไหน แล้วทอดจะอร่อยแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ พี่น้องนี่จ้า นี่เขาเอิ้นว่าแมงกอกค่ะ แมงกอก แมงกอกมีแต่ตัวไข่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บตาแซ่บ คั่วแห้งๆ ใส่รสดีจักหน้อย แล้วก็ใส่ผงวิเศษจักหน้อย เพื่อปรุงรสชาติให้แซ่บให้นัว นี่จ้า ทอดแมงกอก ตัวไข่ตรงๆ ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าคนอีสานเรียกว่าแมงกอกนะคะ เวลาไปจับก็สิไปจับตามมันป่าอ้อย เขาจะนิยมกินใบอ้อยนะคะ แล้วก็คนก็จะนิยมกินแมงกอกค่ะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยค่ะ เมนูวันนี้เสนอ ทอดแมงกอกค่ะ เป็นออเดิร์ฟ เป็นอาหารเสริม กินเป็นกับแกล้มกรุบกริบ <laughs> วิน้ำลายแตก ไปเบิ่งไปชมกันเลยค่ะ ตามแม่ครัวไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยวิธีทอดของเรา
กระเทียมไหม
ใส่กระเทียมมันสิบ่ไหม้ก่อนบ่
เนาะ
วิตายแล้วตกหนึ่งตัวก็เสียดายนะคะ ตัวใหญ่มากเลย
แม่กองน้ำ
เลิศ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้า
ปิดไว้มันก็เลยเป็นแข็งๆ
จ้า อาหารอีสานบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากเลยค่ะพี่น้อง หน้าฝนก็มีกบมีเขียด หน้าฮ้อนก็สิมีแมงกงแมงกอกตามป่าองป่าอ้อย โอ้ย มีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่มื้อนี้แม่นางเสนอทอดแมงกอกแบบแซ่บๆ ยั่วๆ เป็นออเดิร์ฟ เขาเป็นสิเป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ได้ แล้วแต่จะรับประทานกับอะไรเนาะ มาเบิ่งกันวิธีทอดแมงกอกแบบกรอบๆ แซ่บๆ นัวๆ กินกับข้าวเหนียวกรุบกริบ อร่อยเวอร์วังอลังการค่ะ ไปเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้หม้อกระทะกำลังเดือดจ้า มาสิเด่นใจเอ้ย เพราะว่าน้ำมันมันร้อนนะคะ
ร้อนไปละ
ฮ้อนไปจ้ะพี่น้องฮ้อนไปจ้า ร้อนแล้วจ้ะบึ้มเลยจ้ะเลิศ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  ยั่วๆจ้ะทอดแมงกอกยั่วๆปังๆจ้ะ นี่แน่อู้ตายแล้วหอมใบมะกรูดสมุนไพรตะคงตะไคร้ใบมะกรูด หอมมาก โอ้ยเลิศ สุดยอดมากเลยค่ะคุณพี่ หากินยากอีหลีเด้เนาะช่วงนี้แบบ
ปวดขาด้วยค่ะยัง
ไปไต่มา ยางหาซอสที่ได้แต่ละโตเด้อค่ะ ถ้าขายโลละจักบาทค่ะคุณพี่
500ค่ะ
โล โลละ500 บาทนะคะ1 กิโลนะคะต่อ1 กิโลนะ
ถ้าแกะปีกก็จะเพิ่มมูลค่าไปอีกนะคะแกะปีกแกะขา
ถ้าแกะปีกใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
เลิศเลิศ
ใส่ผงนัวไหม
จ้าก็นิดนึงค่ะ เพื่อการนัวรับประทานอร่อยอร่อย เลิศเลิศ พี่น้องค่ะหอมห่วยห่วยห่วยขึ้นแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันค่ะแต่ว่าหากินยากยากเด้อค่ะพี่น้อง เห็นเพิ่น อันสั่งในเฟซในไลน์ในอันนั้นอันนี้ก็โลละแพง ตามฤดูกาลหากินยากอีหลีบางเที่ยก็บ่มีไปไต่แต่ละมื้อก็บ่ได้ก็มีเด้อค่ะ
มีขาค่ะไม่มีขา
ย่างจะว่าขาล้าขาเมียก็บ่ได้กินแบบง่ายๆเด้อจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เป็นบุญปากแห้งขอต้องขอขอบคุณพี่สาวนะคะ พี่สาวคนสวยของแม่นางตองอูเฮ็ดออเดิร์ฟเป็นอาหารออเดิร์ฟกินกับคงกับข้าวก็ได้จะเป็นกับแกล้มก็ได้อร่อยอร่อยกรุบกรีบ น้ำโอ๊ย
ไม่ลวก
คุณพี่
เสียดาย
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ล่าง
อืม
ครับพี่น้อง
นึ่งมาแล้วรอบหนึ่ง
จ้า อันนี้ทำสำเร็จนึ่งไว้แล้วรอบนึงแล้วเอามาทอดเพื่อความกรอบของ แมงกอกซื่อ
หอมไหม
หอมหอมมากค่ะ เตะดังจนทั่วเลยหอมสุดยอด พี่น้องค่ะแม่นางตองอูพึ่งนี่ล่ะปีนี้เพิ่งได้กินทอดแมงกอกนะคะ
ค่ะ
พอจะได้กินอันนี้เอ้ยเพราะว่าช่วงก่อนมันได้ยินว่าบ่ออก
มันเพิ่งออกเนาะช่วงมันออก อืม
เนาะ
มันจะตัวผู้
อันนี้ก็คือว่า ตั้งแต่ปีก่อนมันบ่ ปีก่อนเก็บยัดว้ายไข่ตรง หอมอร่อย
ไข่
มีแต่ไข่ตรงๆแล้วกับพี่น้อง
ไข่
อันนี้เหลืองๆไม่ใช่ท้องมีอะไรนะเป็นไข่นะคะอยู่ด้านใน เป็นไข่ของแมงกอกนะคะ
ได้ที่ยัง
อีกสักแป๊บหนึ่งนิดนึงก็จะได้ที่หอมใบมะกรูดพี่น้อง จะแซ่บให้ มาเด้อพี่น้องมากินทอดแมงกอกนำกัน แซ่บๆหากินยาก มากินกับคุณแม่ตองอูได้กินนะคะ ถ้าซื้อเป็นกิโลนี่กิโลละแพงกิโลละ400 500หากินยาก แต่กับแม่นางตองอูมีนะ สั่งได้นะคะ แต่ว่าบ่มีขายดอกช่วงนี้บ่เล่นบ่หัวเนาะ เพราะว่ามันหายากอีหลี แต่ว่าคันช่วงมันออกก็ออกหลายมื้อ
โอเค พอละ
อันนี้ก็มาใส่ที่กรองอีก เพื่อให้น้ำมันหมูสะเด็ด มาเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อโอ้ยหอม หอมยั่วยวน
ก็เป็นแต่เด่นออกแต่ว่ามันจางตื้น
พี่น้องค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ขาค่ะ
อุ๊ยน่าอร่อยมากคุณพี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอขอบคุณพี่สาวนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ไหม
ไปเสิร์ฟเพื่อนๆกันค่ะ ขอขอบคุณพี่สาวแสนสวยของเราได้กินทอดแมงกอกซิแม่นเลิศพี่น้อง
โอ้ย100 บาทเลย อันนี้รับผิดชอบนะ โอเคเสร็จได้ก่อน
พี่น้องคะเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้ว สวัสดีน้องเจดค่ะ น้องเจดคนสวย
จ้ากำลังกินกำลังกิน
อ่ะชิมซิมซิมซิมเร็ว
กินแมงกอกค่ะแม่
ๆป่วย
โคตรเลย
กูเงืด
เอากินแมงกอกเนาะไปว่าจังไหนสนะ
เมนู
ซิมเบิงแซ่บบอ
เดี๋ยวอีหล่าโมมก่อนเขาจะแป๊บ
ใจเย็นๆเนาะเป็นจังไดคะรสชาติ
ไข่แม่
ไข่ตี
จ้า
อีหยังไข่ค่ะ
แมงกอกไข่
ตีนึกว่าหนูไข่
บอหนูบอไข่
ป้าดอย่างแต่คนแย่งผัวคือแมงกอกแย่งคู่เนาะห่างบ่ห่างผัวเลยเนาะนัวหลายเนาะบ่นัวจังได๋ลูกห่อละหาแม่ใส่เบิด
เดี๋ยว
เบิ่งนี่เป็นหยังเหลี่ยมภาพภาพอยู่ เอ้า พี่น้องค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่องตองอูลำเพลิน Official ด้วยนะคะ คลิปนี้แม่นักตองอูขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ